ครับสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับสองซีซ่า เอ่อขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วก็ขอให้ดูคลิปให้สนุกนะครับสวัสดีครับ
โดนแมงมุมกัดกลายเป็นสไปเดอร์แมน โดนแมลงสาบกัด เลเจแมลงสาบแห่งอนาคต เมื่อพูดถึงรายการทีวีที่น่ากลัวที่สุด ไม่หมดหนี้ปลดหนี้ซูเปอร์เทนนี่แหละรายการที่น่ากลัวที่สุด ข้อสอบจงโยงเส้นตามสีคนตาบอดสี ให้กูโยงยังไงกูตาบอดสีเหม็นสี ถึงความหล่อไม่บาดตา แต่ความปากหมานี่บาดใจ เปิดภาคใหม่ ท่อม & jerry เมื่อมีใครสักคนเล่นมุก ผมที่ขำเพราะมุก ผมที่ขำเพราะเสียงหัวเราะเพื่อน ไม่เป็นแถบเลยอะ
เอ่อก็ขออภัยด้วยนะครับที่คลิปมันสั้นเพราะผมไม่มีเวลานะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังทุกคน ด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป บุยบุย